สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตีสองขับเรือไปส่งใครที่โรงแรม อัจฉริยะเผยถึงเฮียเซี๊ยะ ตีสองขับเรือของกลางไปส่งใครที่โรงแรม เรียกว่าผ่านมา สาม เดือน สังคมยังให้ความสนใจสำหรับคดีแตงโม หลายคนแสดงความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดนายอัจฉริยะออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทย ช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดกล่าวถึงเฮียเซี๊ยะ เจ้าของที่ดินอู่เรือ เอ็น บี ซี ระบุว่า ช่วงบ่ายไปดำเนินคดีกับเอกชนรายหนึ่งให้การเท็จในคดีแตงโม แล้วทำลายหลักฐาน ผมไม่ได้กลัวหรอกครับ ผมบอกเฮียเซี๊ยะไปแล้ว ที่เป็นเจ้าของที่ดินให้เช่าอู่ เอ็น บี ซี ผมบอกว่าผมไม่เคยกลัวที่จะมาฟ้องร้องผม ไม่ต้องขู่ผมหรอก ขู่ผมออกสื่อทุกวัน ผมเป็นคนที่ไม่กลัวอยู่แล้ว เรื่องการฟ้องร้อง พิสูจน์กันที่ภาพหลักฐาน แล้วผมจะพิสูจน์ให้ดู ตีสองถึงตีห้า คุณเอาเรือออกไป ใช้สิทธิ์อะไรในการเอาของกลางออกไปจากอู่ เอ็น บี ซี ขับเรือของนายปอ ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ตีสองยันตีห้า ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของอู่เก็บเรือ ไม่ได้เป็นเจ้าของเรือ อันนี้คุณเอาเรือไปทำอะไร แล้วเอาเรือไปส่งใครที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในเวลาตีสองกว่า แล้วกลับมาวนที่วัดค้างคาว เป็นชั่วโมง ตั้งแต่ตีสองครึ่งยันตีสาม สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่มีข้อมูล เราไม่กล้าดำเนินคดีกับคุณหรอก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ